ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสาเพทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระอาเียสเจ้ากราบสวัสดีคุณบิดรมันดาคุณครูบาอาจารย์และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพและสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านสังยุตตะนิกาย สลายตนวัตสมิทธิสูตรเจ็ดสิบเอ็ดสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเบลุวันกลันทกะนิวาปสสถานใกล้พระนครราชกห์ครั้งนั้นเลย ท่านพระสมิทธิเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่ามานมานดังนี้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า จึงเป็นมารหรือการบัญญัตว่ามารพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระสมิทธิจมูกกลิ่นคานะวิญญาณทำที่จะพึงรู้แจ้งด้วยคานะวิญญาณมีอยู่ณที่ใดมาน หรือการบัญญัติว่ามานก็มีอยู่ณที่นั้นการสมัยในพระองค์ทรงอยู่นั้นเวลวันกัลลันทกะนิวาปสถานราชคือคนามเพื่องเมืองยุคการ วัดสถานป่าไผ่ให้ร่มเย็นปรารกธรรมนำภิกษุสู่การให้ทำองค์ไทยในสัตว์จริงสิ่งสู่เห็นทำปฏิบัติขัดเกลาจิตสติเย็น ทำสู่เห็นเย็นสู่ผู้ใครมีสมิธทธิเข้าอภิวาทพระบาทได้กราบคูลไทยพระองค์ผู้ทรงสีคำว่ามานบัญญัติอยู่สู่แจ้งมีด้วยเหตุชี้ แจ้งใจขยายธรรมดูกระไิสุทั้งหลายให้วิญญาณได้ให้รู้สู่เครีง่งงรรำเธอทั้งหลายไม่ล่วงละเลยทำยินดีนำทำส่งจงรู้การ จมูกสู่วิญญาณการสู่หาจมูกพาวิญญาณการสื่อสารจมูกส่งสัมพันธ์วิญญาณการจมูกสารวิญญาณมานกลิ่นธรรม กลิ่นสู่ให้วิญญาณการสื่อหากลิ่นสู่พาวิญญาณการสื่อนำกลิ่นทรงสู่วิญญาณการสื่อธรรมกลิ่นสู่คำวิญญาณมานสื่อไป ทำเชื่อมในอายตนะจะสื่อสู่ทำเชื่อมอยู่อายตนะจะสื่อได้ทำเชื่อมส่งอายตนะจะสื่อไปทำเชื่อมให้อายตนะจะสื่อมาน